อีกแล้ว
ปลายังปลาตองครับผมมามาแล้วครับผมปลาตอง ปลาตองจัง
ใส่ละตัวหนึ่งใส่ละโอ้นั่นดิ
ปลาตองเลยเดี๋ยวนี้เนาะถ้าปลากายมันสิมีจุดดีเนาะ
อ๋อ
แต่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นเรือก่อนเอาขึ้นเรือก่อน อู้ตะเพียนใหญ่ครับผมพี่น้องเอาขึ้นเรือก่อน อู้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
<laughs>
โอ้พันลำบอมเลยอ่ะ ตะเพียนใหญ่ครับเนี่ย เออเนี่ยตะเพียนเขื่อนครับตัวบักใหญ่เลย
ตายนี่ตัวงามแท้เนาะใส่มันไหม
อืม
ใส่สวยมากๆเลยเนี่ย โอ้ยสุดยอดวันนี้อาหารเช้า
มาครับผมพี่น้องครับโอ้มานี่ กลางด่างไว้ครับผมอยู่ในเขื่อนแม่ประจันครับ <coughs> หัวแต่มายามก็ได้ปลดไว้กลางแต่เมื่อคืนครับมันนี่ กับ กับพ่อใหญ่เลี้ยงครับ นี่เขื่อน เป็นเขื่อนแม่ประจันครับมองนี่ เพิ่งจะลงยามครับก็ได้จะหาเม็ดนี่แหละ มีแต้มอยู่ครับ นี่ ย้อนแสงยังหน่อยกล้องก็ถือน้ำแล้ว มาครับผมนี่ แต้มแต้มสามเนาะ สามแต้มละ ปาดบ่มันตัวใหญ่เด้
ปาดเด้อ
เออปาดจักหน่อยปาดโลด คัตเตอร์ยังว่าได้เตรียมคัตเตอร์ไว้อะ มันเข่าตัวหัวระวังถึกมือของ มันเข่าตัวหัวครับเป็นด่างแปดเส้นแต่ว่าปลาตัวนี้น่ะจะใส่เก้าเส้นถึงสิบครับ แต่ว่าซุ่มแปดเส้นนี่ปอนปุ๊ดปอนปุ๊ด ธรรมดา ทั้งขีบมันบ่ เออทั้งเทิงตัวมันหัดน่ะ เอามีดจิ้มแล้วก็ เช็ดหลด เสียเสียดายด่างอีกแล้ว
เสียดายสักหน่อย
เอามันเลย <laughs> มันหลายตายดอก นี่บ่ <coughs> มามาหลอดแต่ถือตาถือนี่บ่ มาแล้วครับนี่เริ่มแล้วนี่ก็ได้ลาบแล้วละทำนี่เนาะไม่ใช่เนาะ เอาพอได้อยู่พอได้กินครับผม
ตัวนี้ หลัก
เติบหนึ่งเนาะใหญ่เติบหนึ่งเนาะ มาเป็นคู่เลยมา
งามบ่
ซุ่มเป็นฝูงซุ่มนั่นบ่เหรอ เห็นมือบ้าน
เออสิแม่นป่านี่แหละนะ
อืม น้ำมันเย็นมันอยากลอยเด้ถ้าน้ำเย็นปลา
สามโตอยู่
อืมใส่ประมาณสามตัวโลครับสามตัวสี่ตัวโลครับ ไปเรื่อยๆครับผมดึง ลากลำเรือไปเลยล่ะ นู่น เอาอีกบ่เนาะ เอามันขนลุกในเด้อปูเด้อ เอาจนขี้ข้านปลดมันได้บ่ล่ะ <laughs>
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ้าวว่าท่านโดนครับว้าวโอ้ปูคนให้อยู่ตัวนี้ ปูให้อยู่ปูให้อยู่ได้การได้การ บ่โดนบ่โดนก็ได้ปลดใครอยู่เนาะ
ปลา
โอ้กล้องก็เด็ดไทยจับมือถือครับผมพี่น้อง กล้องโกโปรว่าได้เอามาสั้นใส่หน้า หัวใส่หน้าอกเลย นั่น แม่งามเนาะใส่นี่จักโตโลสามโตโลสี่โตโลเนาะพ่อใหญ่เนาะ ไข่
อาจจะเออไงงาม
สามตัวโลสี่ตัวโลครับใส่นี่ นี่แต้มสี่ครับไป ลุยกันต่อ มันหมานเด้อปูเอ้ย
ถึง
<laughs> ขนลุกคัก <laughs> ด่างกันเลิกขนาดได้ครับนี่แปดเส้นห้าสิบตา แต่ว่าข้างล่างนี่จักถือบ่ถือแหละยกแต่ข้างบนก็พอละข้างล่างเดี๋ยวลุ้นกันตอนเก็บเลย
ตึงแค่มองนี่ตึงแค่
โอ้มันลากลงกัน
ตึงแค่มองนี่
จังได จังได หนักหนักบ่คือจมคักแท้
หนักแค่
ฮะ คือจมคักแท้
ตึงก็แค่รอดเนี่ย
เอาคือหลุดแล้ว คือจมข้างล่างบ่
ต้องว่า
เอา
ตึง
เลิกห้าสิบตาสี่เมตรพุ่นเด้
โอ้พี่
โอ้มันอยู่ข้างล่างสุดอีหลีพี่น้องครับผมเผลอๆมันยังมีอีกเด้อข้างล่างอะเนาะ
ข้างล่างพี่ เขานั่นตึงแค่เลยกลางนะ
เออ
ผ่านมาอย่าง
หกห้าสามสิบสามเมตรครับ เอ้ยแปด แปดห้าสี่สิบเออสี่เมตรนั่นแหละ แปดเส้น ห้าสิบตาแปดห้าสี่สิบสี่เมตรนะครับหอดพื้นมา ป่าเขื่อนครับ อยู่หมองนั้นก็สิจมบ่จักเนาะ
อืมมันมันจมแล้วหลังกาสิ
อืม
บ่ได้ลื้อขึ้นมาสุด
ความลึกนี่สี่เมตรอะครับพี่น้อง โอ้บ่ตายเสยเนาะ
เมื่อตายโตเลย
เออคือบ่ตายวะป่าหนานี่
ป่านานี้มัน
ปกติใส่ขามขึ้นนี่ใส่ไว้แต่หมู่บ้านครับผมพี่น้องครับ แต้มหาครับผมมาแล้วมาเรื่อยๆโอ้หมานคักกูเอ้ย เขาได้กินละ
ไปปาดอีกแล้ว
ไปปาดรถครับมันยากกัน มันอยากแน่นปาดจักหน่อยรูดเออวะนี่นาน อ้าบ่ตายจักตัวครับผมปลาสดหาแต้มแล้วครับใส่งามๆสามตัวโลสี่ตัวโลครับ <coughs> ใช่ละขาวมันเออ
ขึ้น
นี่นะ
ยางขาดเรื่องยาง
มันจะอยู่ทางล่างหมดเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
พูดเอาเลยทางตัวนี้
อ่าเอาแล้วครับข้างบนตัวนี้
เอาแล้ว
ส่วนมากก็ขันยามแบบนี้มันจะเจอแต่ตัวข้างบนนะครับเพราะว่าข้างล่างมัน มันเลิกสี่เมตรพุ่นเนาะ
ตายมาตาย
ตายบ่
บ่
เออ
เป็น
เป็นแต้มที่หกครับผมพี่น้องครับ
เนี่ยนั่นหยันนะตัวนี้
เฮ้ยเฮ็ดอีหยังกินดีครับผมพี่น้องบอกมาเด้อคอมเมนต์มาเด้อเฮ็ดอีหยังกินน่ะ เฮ็ดอีหยังกินให้ใช่ว่าคือหมุนจังซั่นวะว่าไงด่าง ปีนเผาบ่เฮ็ดจังได ปีนอยู่บ่หรือบ่ปีนอ๋อ ปีนอยู่บ่ เพราะไงจับเออต้องจับอันนี้เออเออ
อ๋อ
จับเข้า
โอ้ยาตึงครับนี่ปลาตัวเดียวแม่นบ่บางหันนะ ก็ให้บ่
เบิ่งบ่สุดเนาะไป
ตึงอีหลี
เดี๋ยวจังงามกูจังว่ากันครับเดี๋ยวมันอยู่ในด่างคือเก่าหั่นล่ะ เฮ็ดอีหยังกินดีครับผมพี่น้องปลากระมังครับนี่คอมเมนต์มาบอกเด้อเฮ็ดหยังอ่ะ ไทบ้านทางบ้านเฮาเฮ็ดหยังเมนูอิหยังดีจังสิแซ่บ ปิ้งบ่หรือต้มหรือจั่งใดครับ โอ้หมานคักอยู่ดอกปูให้อยู่ <laughs> มากับนี่เลี้ยงครับ ฮอดปอมเกิงนี่ร้อยเมตรแล้วครับ ยังอีกสามร้อยเมตร
อ้าวเอาอีกแล้ว
ฮะเอาอีกแล้วบ่
ปวด
เอาอีกแล้วปูให้อีกแล้วครับ
อันนี้
ปลาหยัง
ปลานี่ปลาอย่างนี้ปลานิ่นบ่ ปลาอย่าง ใช่ปลานิ่น
โอ้ยปลาหมอสีพี่น้องปลาหมอสีก็มีอยู่เขื่อนครับผมมาฮอดเขื่อนแม่ประจันละคือฮอดแตะโดดแล้วบ่จัก
ปลาหมอคางดำบ่
ปลาหมอคางดำ เนี่ยต้องกำจัดครับ เอเลี่ยนสเปชีส์ครับแพร่พันธุ์ไวขนาด ไปครับผมพี่น้องลุ้นกันต่อครับ หนทางยังอีกยาวไกล ผมก็ค่อยประคองเรือน้ำกับเบิ่งถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำ หนทางยาวไกล มันหมานเด้อปู่เอ้ย
อืมพี่พี่ตั้มแบบนี้เลยพี่
ทางไหนโอ้เนี่ยเอาเจออีกแล้วครับผมพี่น้องโอ้
กำเลยนี่
เบรกเรือกับบ่ทันบัดนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบรกเรือบ่ทัน มันอยู่เลิก เบรกกับบ่ทันว่าหั่น
เยอะโอ้โหตั้มอีหลี
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มั้งเนี่ย
คนละตัวมั้ง
แม่นบ่
ตัวเดียวนี่บ่
เอาเอาครับผมเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว
ตาย
<coughs> ตายบ่
โอ้บ่ตาย
โอ้ติดเลิกๆกับบ่ตายเนาะ
ตายแล้วมันก็ได้นะ
อืมพะงาบพะงาบอยู่ครับผม เด็กกระมังครับปลากระมัง เฮ็ดหยังกินดีเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ จังสิแซ่บอะบ้านเฮาเฮ้ยอิหยังล่ะ
โอ้บาทนี่นี่ นั่น
โอ้มาแล้วครับผมพี่น้องปลาตองครับบาดนี้
เป้าหมาย
เอ้ยหัวจะหาตู่พ่อครับ หัวจะเจอปลาตอง เป็นตัวแรกเนาะปลาตองเนาะ ตองได้เป็นตัวแรกครับผมพี่น้อง เนี่ย
เนี่ย
ใส่งามๆครับปลาตอง
โอ้เอาอีกแล้ว
ฮะปลา
ที่ระบาด
ปลาตองบ่ โอ้กระมังครับผม
บ่
เออ
บ่
เอาเด้อปูเอ้ยขนลุกคัก <laughs>
อยู่รักไก่ฟัง
เออ โอ้ดีจักแต้มเลยนี่เดี๋ยวผมนับเบิ่งครับผมพี่น้องครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ อ่ะ เก้าดีสิบดีครับ ไปเรื่อยๆ หมานคัก อืมดึงไปเลยครับผมไม่ต้องพายละ <laughs> ดึงเอาไปเลย ดึงพายเรือไปเลย <laughs> ยามก่อนครับเดี๋ยวจังสิมาเก็บอีก
นี่หมองนี่ก็เป็น
เที่ยหนึงนักๆบ่
หนักแม่นบ่นี่แม่นบ่นี่โอ้แม่นแล้ว
โอ้มันละติดเลิกครับอันนี้
เลิก
ตัวนี้ติดเลิก อืมพุ่น ติดตีนนี่เลยมั้ง
เป็นต่ำเลย
เออตีนด่างเลยอ่ะเป็นปลา หมอสีครับเป็นปลายังก็
ปลาหมอคางดำ
เออปลาหมอคางดำครับผมเอเลี่ยนสเปซี่กำจัด ก็เฮ็ดแดดเดียวกับ ก็ก็แซ่บอยู่ครับเฮ็ดแดดเดียวก็ แล้วปลาหนานี่มันขนาดที่พี่น้อง มันและเนื้อก็ก็เป็นแซ่บๆอยู่หนานี่ เมื่อเมื่อคืนได้ไปไปย่างก็อุ้ย ก็ก็แซ่บกว่า ปลาแบบ นิ่นปลาหยังอยู่แบบปลาก้างใช่ไหม แซ่บดีอยู่ นี่ปลาหมอสีครับ ปลาหมอคางดำครับ ดูดเลยวะนี่
โอ้อ้วนปลาเนี่ยเนาะ
เอ้ยแผลพันไว้คือหยังนี่กำจัดมันโลดซุมนี่
โตกลมติ๊กเลย
กินแต่พืช รูดหา มาเลยครับผมแต้มสิบเอ็ดเรื่อยๆครับ บ่ตายใช่เนาะ
แล้วมันหลุดไปแล้ว ค่าซะอีก
ดึงลวด
หลุดไปได้เลยบาดนะ
ดึงลวด เออไปครับผมไม่ต้องลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ มันบ่มัน มันบ่มันปูให้ปูให้บ่ให้ <laughs> หนักบ่มองนี่น้ำคือขุ่นๆวะ
นี่ของพันผัดดังพันกันเนี่ย
บ่มองถึกบ่หั่น
คือแค่นี้ปลายังเนี่ย
ถือ
ปลาเนี่ยอีกแล้ว
ปลายังปลาตองครับผมมามาแล้วครับผมปลาตอง สองแล้วครับ
หวานก็สดเหลือเกิน
บ่ตายเห็นบ่ โอ้ยผมกัดข้าประคองเรือครับพี่น้อง ลมมันอยากพัดเรือ มาแล้วครับปลาตองครับผมปลาตองเป็นแต้มที่สองครับพี่น้องครับ เนี่ย ปลาตองนี่ต้อง
เดี๋ยวตัวหนึ่งใส่ละโอ้นั่นดิ
ปลาตองเลยเหรอนี่เนาะถ้าปลากายมันสิมีจุดดีเนาะ แต่แต่ว่าแต่ว่าคนไทยเขาเอิ้นปลาฉลาดครับ ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นปลาตอง
มันทีนี้
หาลุ้นกันต่อครับผมพี่น้อง ใกล้สุดแล้วล่ะ
เป็นหมู่
แต่ว่าอีกประมาณสัก มาอีกสองร้อยเมตรอ่ะอีกผืนหนึ่งอ่ะเอาไปผืนผืนนี้ว่าท่านได้สุดอยู่นี่
อืม ข้างล่างก็ตึง
เพราะว่าผมใส่สองผืนครับผมพี่น้องปล่อยมันเลยบนนั้น
อ่า
อ่ามาอีกแล้วครับอืมตายยังไงพ่อใหญ่
ปลา
กะละมัง
กะละมังบ่
เออกะละมังตายยังไง
ปลาว่า สดสุดโตมัน
คือว่าตายเนาะ
บ่ตาย
เออ
ธรรมดา
นี่ครับเป็นแต้มที่เท่าใดแล้ววุ้นี่หมานดูครับมันนี่ เพราะแต่อากาศหนาวๆป่าสิบ่แล่นเนาะ ก็แล่นอยู่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งอากาศ บรรยากาศ อันนี้เป็นแค่หางเขื่อนนะครับนี่ ปูนเขื่อนมีฟากอยู่พุ่นอีกเขื่อนแม่ประจันครับ ไป ดูเห็นต่อครับ มันหมานแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมประคองให้เอาอย่างน้อยครับ ลมมันอวย ลุ้นไปครับลุ้นไป
มันก็เป็นตึงๆเอาขึ้นมาแล้วนะ
ผมไม่ยังว่าถึงง่าไหมวะ
เดี๋ยวตัวนี้
ลุ้นไปลุ้นไปครับพี่น้อง ยามดัง ว่าท่านได้สุดอยู่ผืนหนึ่งนี่ใกล้แล้วเดี๋ยวอีกประมาณสักสิบเมตรผืนนี้ ผืนแรก มาเบิ่งกันว่าผืนแรกนี่มันได้ยักโตครับผมเดี๋ยวจะนับให้เบิ่งเดี๋ยวให้มันสุดก่อน
แรกเขาคือ
เกือบสิบสิบเนาะสิบบวกอยู่เนาะสิบต้นๆครับ
อ่ามัน ใกล้สิเบิดแล้วยังอีกเหลืออีก
อีกผืนหนึ่งครับ
เพิ่มทีนึง
เออ ผืนนี้ว่าท่านได้สุดอยู่ผืนแรก ผืนละสองร้อยเมตรครับผมพี่น้องครับ แปดเส้นลึกห้าสิบตา สองผืนครับ ปลาเขื่อนแม่ประจันครับผม โอ้บาดใกล้สิเบิดแล้วคือบ่เอาแน่ เห็นป้อมบ่ครับนั่นป้อมข้างหน้าก็สิเบิดแล้วผืนแรก ปูบ่ตื้มให้บ่ ผืนนี้สกอร์สิจบอยู่ที่จักโตครับผมรอลุ้นครับ ตอนนี้เนี่ยประมาณจากสิบเอ็ดแล้วล่ะสิบ สิบเอ็ดนี่แหละ ผืนนี้น่าจะจบอยู่ที่เท่านี้มั้งเนี่ยสกอร์ผืนนี้ บ่ดึดบ่ดัดบ่หนักบ่ตึง อืม เดี๋ยวผมนับเบิ่งให้เบิ่งครับผมพี่น้องผืนแรก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวครับผม ผืนนี้สิบสามตัว จบสกอร์ผืนนี้ นั่นขอต่อป้อมนะครับ ค่อยๆไป ผมก็ เอาเรือประคองอันเดียวครับน้อง <laughs> เดี๋ยว เออ
เอ้ยยังไง
มาเบิ่งพื้น
เรื่องเขาเนี่ย
อู้อู้พ่อใหญ่เอาขึ้นมาอู้อู้อู้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นเรือก่อนเอาขึ้นเรือก่อน อู้ตะเพียนใหญ่ครับผมพี่น้องเอาขึ้นเรือก่อน
ยังไง
อู้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
<laughs> ยึกยึก
อู้ตะเพียนใหญ่
เนี่ย
มาถือแปดเส้นได้ยังไงเนี่ย อู้ผืนผืนไม้ครับผมอีกผืนนึงเนี่ย
เขา
โอ้พันลำอมเลยอ่ะ ตะเพียนใหญ่ครับเนี่ย เออเนี่ยตะเพียนเขื่อนครับตัวใหญ่เลย ตัวนี้ไส้ด่างประมาณสิบสองเส้นนะครับเนี่ยแต่ว่าเขาแต่หัวอยู่เลย ตะเพียนใหญ่พุทธอ่ะมึงแห้งมันเนี่ย เออ นั่นมีดพ่อใหญ่มันเข่าแต่หัว
มันอยู่ติดติดด่างมันสิลดง่ายบ่เนี่ย
ปาดเลยเนี่ยปาดไม่มองหัวมันนี่ครับ ปาดลวดเนาะ
นะ
เข่าเต้าหัวพอดีเลยครับกึบเข่าหัวเดียว ตะเพียนใหญ่โอ้ กลางไว้แต่เมื่อคืนหมดเลยพี่น้องเออรูดเลยบาดเออนั่นเอ้ย
ดิ้นหลุดเองเลย
ใครบ่ฮะอ่านี่นี่ไหน
ไข่บ่ไข่เต็มท้องแล้ว
ให้มันใครเบิดใครหนาใครแล้วเนาะ ไปครับผมพี่น้องไปต่อครับ โอ้ผืนผืนนี่เริ่มมานแล้วครับผม เขามาป้อมก็ถือเลยผืนนี่
แม่นบ่
มันปีนบ่
ปิ้นบ่เดี๋ยวเดี๋ยว ปิ้นปิ้นปิ้น ปิ้นปิ้น
เออเออเนาะ เพราะว่าปลามันถือรอบหม่องสุดขอต่อพอดี เนี่ย โอ้เอิ้นหาปูนี่หมานี่ลีตัวนี้ไหม ตะเพียนหมกยางไงเลยครับ มันหมานเด้อปูเอ้ย แต้มแรกครับผืนเนี่ย ได้ตะเพียนไงเลยอ่ะ เรื่อยๆครับ ลมมันก็ตีเรือได้ฟังนี่เนาะ เอาอันยามต้านลมตัวนี้
เออต้านลม
อันยามน้ำลมมันใครอยู่ลองลมมาเลย เนี่ยครับ ปลา มีปลากระมังกับปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับได้ตะเพียนตัวหนึ่งละ ลาบเนาะพี่น้องเนาะตะเพียนเนาะเออ
ข้างหน้าเห็นแล้วพุ่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ฮะ
พุ่นพุ่นข้างหน้า
เอาแล้วครับผมข้างหน้าเอาแล้วเอาแล้ว นั่น โอ้ตัวเดียววะเพิ่นนี่อยู่ผู้เดียววะเนี่ยครับผมติดแล้วโอ้เอาพุ่นพุ่นอีกตัวหนึ่งสองตัวนี่
โอ้โหนี่ไป
โอ้เอาแล้วครับผมพี่น้องครับเออผมประคองเรือกันแป๊บนึงเนี่ยมาแล้วครับมาอีกแล้วอ่ากระมังครับผมปาดเลยบ่
หลุดอยู่รุ่นนี้
อืม
พอดี
พอดีหูดเนาะ
พอดีรู้หมด
อืมโอ้ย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 ตะเพียนไงออกซะละโอ้ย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 แห้งขึ้นหลายเถอะโอ้ย
อืมไหนครับ
โอ้ยมึงได้พอยังมันตีเขานี่ยกอันนี้ออกปิ้นลงไปอีกนี่
อ้าว
นี่มันเขาฟังพี่ <laughs> ยกอันนี้ลงมันจะทำยกฝาลง
ฟังเลยฟัง
โอ้แต่เพี้ยนไงตีมันตายก่อนเป็นยังวะ
ใส่ถุงไปบ่ใส่ถุงไปบ่
ฮะใส่ถุงไปเนาะโอ้ใส่ถุงไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเฮียครับผมพี่น้อง
งานไว้ กระโดดแห้งเลย
เออ
ระวัง
นั่นนั่นนั่นเห็นว่ากระโดดเส้นนึงเกือบอืมใส่ต่ำๆเอาอืมมันนอนอยู่ถุงครับมันโตใหญ่ครับ <coughs> เดี๋ยวมันโดดออกเรือครับผมจะได้อืมมันไปถือยังไงวะนี่ไปครับผมไปน้องไปต่อโอ้โอ้พุ่นลอยห่างกันเถอะเนาะ
โอ้ตัวนี้ได้ยัง
กะละมัง
มันปากนี่กัดบ่
ปลาโดบ่มากัดมันปลาบ่ตายสักตัวเลยเนาะเออว่าบ่ตายตัวตัวตองตัวนี้ก็ตายอยู่
บ่ตาย
นี่ไหมเอ้ยบ่ตาย
ตาย
นี่ดิบ่ตายเอากล้องก็เลยอ่ะพี่น้องได้มาอีกแล้วครับนู่นเห็นบ่ขนาดอยู่คาถุงอ่ะพุ่นมันตัวใหญ่ครับโอ้โอ้
มาอีกปากถุงอีกจักรอบบ่
<laughs>
อุ่นใจแท้
ลาบปลาตะเพียนนะครับมันคักกับหนึ่งหนึ่งก็แซ่บเพื่อนผมก็มักเพื่อนหนึ่งกับลาบ
แน่นเลย
อืมหาตกแต่ไปก็ตกค่าถุงไปเด้อเดี๋ยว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 ผมเออดึงเข่าแล้วดึงเข่าน้ำเรือไป บ่ได้เด้เนี่ยเที่ยงสมมุติว่าอันนั้นบ่ได้เด้เนี่ยต้องเก็บเลยเนี่ยงัวควายเขาเจ้าลอยน้ำข้ามเด้เนี่ย สมมติว่าคันถิ่มไว้แบบว่าเรากินข้าวเที่ยงแล้วจะมาเก็บนี่บ่ได้เด้เนี่ยมุน เพราะว่าควายเขาเจ้ามันลอยน้ำข้ามมานี่ จากฝั่งพุ่น มานี่ รุ่นไปน้ำกันครับผมพี่น้องครับผมใกล้สิฮอดละ เดี๋ยวไปฮอดป้อมเดี๋ยวผมก็จะปิดอันนี้ไว้ละมันเวลายาวละ เดี๋ยวพี่น้องจะรับชมแบบ น่าเบื่อ เดี๋ยวรอสรุปแต่ว่าก็อีกอีกประมาณร้อยเมตรครับอีกอีกร้อยเมตรก็ฮอดไอ้ ก็ก็ก็เบิดแล้วครับตอนนี้ผ่านมาร้อยเมตรละพื้นนี่ โอ้เป็นห่างๆเนาะพื้นนี้เนาะ
ช่วงนี้ทางเดินน้ำไปฟัง
โอ้ เอาให้เด้อปูเอ้ยให้มันขนลุกคักเบิ่งกันนะ อืมเป็นห่างๆเว้ย อ่ะพี่น้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวรอเบิ่งสรุปเลยครับเดี๋ยวผมพายเรือพายหยังให้มันดีๆก่อน
เต็มเรือเลย เต็มสองเรือเลยครับผม
บอกเลยไปสอบ
โอ้ยแม่นี่ก็ใหญ่ครับ ปลาที่ตัวงามเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดเลยคุ้มละคุ้มละ อืมเยี่ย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 ม นี่ครับผมผลงานตอนเช้า สุดยอดแล้วครับ เนี่ยปลาทั้งที่ ที่ท่านตายอยู่เนี่ย
เนี่ยครับผมเขามาหอดฟังเป็นที่เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับเนี่ยปลาก็ได้ครับพอได้กินอยู่ครับ
นี่ตัวงามเถอะเนาะใส่มันไหม ใส่สวยมากๆเลยเนี่ย โอ้ยสุดยอดวันนี้อาหารเช้า